สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมา อธิบายนะครับ แนะแนวเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ แชร์เป็น แนวคิดส่วนตัวนะครับแล้วก็มุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะฮะ ในการดูพฤติกรรมการไหลนะครับ ไม่ว่าจะ นานเท่าไหร่นะครับ เราก็จะเห็นแท่งเทียนเนี่ยนะครับมีการไหลขึ้น ไหลลงนะครับหรือ ไม่ไหลขึ้นไม่ไหลลงนะครับ ตราบใดที่มนุษย์อย่างเราเราเนี่ยนะครับยังมี ภาวะจิตใจทางด้านอารมณ์ต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับซึ่ง ตลาดเนี่ยมันก็คือ แรงซื้อแรงขายนะครับแรงซื้อแรงขายก็คือเกิดจากมนุษย์หรือเกิดจากคนเรานะครับที่ไป กำหนดว่าจะซื้อว่าจะขายนะครับก็สุดแล้วแต่แรงไหนจะเยอะกว่ากัน และจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับก็ขึ้นอยู่กับ แรงของ Demand Supply นะครับ ตรงนี้นะครับ ตราบใดที่ ธรรมชาติเนี่ยนะครับทางด้านภาวะอารมณ์ของตลาดเนี่ยนะครับยังมีเหตุการณ์ต่างๆที่มากระทบปัจจัยต่างๆที่มากระทบทำให้ค่าเงินหรือว่าตลาด สกุลเงินหรือทองคำหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราติดตามนะครับ มัน มีเหตุกระทบเนี่ยทำให้มันขึ้นหรือมันลงก็ได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับแรงของ Demand Supply นะครับ แต่ทีนี้ถ้ามองใน มุมมองของผมนะฮะผมไม่ได้ดูเหตุการณ์หรือว่าข่าว นะครับแต่ผมจะดูจากแท่งเทียนนะฮะซึ่งการไหลของแท่งเทียนนะครับอันนี้ไม่ได้มองในเรื่องของแนวโน้มนะครับแนวโน้มเราก็ดูเทียบจากจุด swing high swing low เทียบกันสองจุดนะครับเพื่อดูตามหลักของ Dow Theory นะฮะ ซึ่งจุด swing high ดูจากไหน swing low ดูจากไหนก็ดูจากการที่กราฟเนี่ยใน time frame หนึ่ง time frame อันนี้ขอพูดในหนึ่ง time frame เท่านั้นนะครับถ้าเราจะดูสอง time frame สาม สาม time frame หรือดู time frame ที่เราต้องการเนี่ยก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ ในการไหลขึ้นจบรอบไหลขึ้นแล้วเริ่มมีการไหลลงนะครับหมายถึงว่าจบรอบไหลลง ตรงนั้นจะก็คือ swing high นะครับ ส่วนถ้าไหลลงเสร็จแล้วมีการไหลขึ้น จุดนั้นจะเรียกว่า swing low นะครับเอาย้อน อย่างทองคำนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ไหลลงนะครับแล้วไหลขึ้น ตรงนี้คือ swing low พอไหลขึ้นแล้วเกิดการไหลลงตรงนี้คือ swing high เมื่อไหลลงเสร็จจบรอบการไหลลงไหลขึ้น ตรงนี้คือ swing low เมื่อไหลขึ้นเสร็จนะครับ แล้วไหลลง ตรงนี้คือ swing high จะไล่ไปอย่างนี้เรื่อยๆ ใน time frame เดียวนะครับ อันนี้ในในมุมมองผมเท่านั้นนะฮะ ทีนี้อันนี้คือดูจุดสวิงเทียบเพื่อดูตามหลักของ Dow Theory ถ้า swing high กับ swing low ยกสูง นั่นคือแนวโน้มขาขึ้น swing high กับ swing low ต่ำนั่นคือแนวโน้มขาลง ส่วนมันจะ ขึ้นจริงหรือลงจริงก็บังคับไม่ได้ อยู่ที่ตลาด ถ้าไม่ขึ้นจริงก็แค่ตัดขาดทุนออก รีบหนีนะครับ รอดูพฤติกรรมต่อไป ถ้าเขาไม่ลงก็ก็ตัด รีบหนี รอดูพฤติกรรมต่อไป แต่ถ้าเขาลงจริงขึ้นจริงก็ปล่อยไหลนะครับ ทีนี้ถ้ามองในเรื่องของการไหล อันนี้ดูเฉพาะการไหลเท่านั้นนะครับ ในการไหลหนึ่ง หนึ่ง time frame นะพฤติกรรมไม่ว่าเราจะดู time frame ไหน หนึ่งนาที ห้านาที สิบห้า สามสิบ สี่ชั่วโมง หนึ่งวัน หนึ่ง week หนึ่งเดือน ใช้หลักการเดียวกันเลยนะครับ อยู่ที่ระยะเวลานะครับ ใน ในหนึ่ง time frame นะครับ ก็ใช้ สามารถนำไปใช้กับ คู่เงินอื่น หรือ time frame อื่นได้เหมือนกันนะครับ โดยหลักการเดียวกันนะฮะอย่างตรงนี้นะครับ ช่วงที่เขาอันนี้ กรณีที่เขาไหลขึ้นนะครับ จบเป็นแท่ง price action price action หมายถึงว่าแท่ง bullish candle เนี่ยหมายถึงว่าแท่งที่เขาปิดสูงกว่าแท่งก่อนหน้า ดูเทียบแค่ สอง แท่งเท่านั้นนะครับ เวลาเขาไหลขึ้นต่อนะครับ ราคาปิดเนี่ยจะต้องสูงกว่าแท่งที่จบเป็นแท่ง price action ฝั่งขึ้น นะครับ low จะต้องทำสูง หรือไม่ทำต่ำ นะครับ ตรงนี้จะเทียบเคียงกับ Dow Theory ได้เหมือนกันนะครับ ในการดูเป็นแท่งต่อแท่ง ไม่ได้ดูแบบเป็นจุดสวิงนะครับ แท่งนี้นะครับก็จบทำ low ยกสูง ปิดสูงทำ high สูงขึ้น แท่งนี้ไม่ได้ทำ high สูงขึ้นนะครับ low ยกสูงจริง ไม่ได้ทำ high สูงขึ้น แล้วก็ไม่ได้ปิดสูงกว่าแท่งก่อนหน้า เป็นการพักตัวนะครับ แท่งนี้นะครับ low ยกสูง high ไม่ได้ยกสูง ไม่ได้ปิดสูงกว่าแท่งก่อนหน้า ก็เป็นการพักตัว นะครับแท่งนี้ low ยกสูง low ยกสูงนะครับ high ยกสูง ปิดสูงกว่าแท่งก่อนหน้า เป็นการไหลต่อเนื่อง อย่างนี้ก็ไหลต่อเนื่อง มาตรงนี้พักตัวไม่ใช่กลับตัวนะครับ กลับตัวคือแท่งนี้ เพราะเขาปิดต่ำกว่าแท่งก่อนหน้านะครับ มันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้เรื่อยๆ ไม่ว่าเขาจะไหลไปกี่แท่งก็ช่างนะครับ ถ้าเขาไม่ไหลก็แค่นี้ อย่างแท่งนี้ อ่าแล้วเรามองว่าเรามันอ่ามันเกิดแท่ง bullish candle นะครับ ฝั่ง buy เข้า buy ปุ๊บ stop loss ก้นแท่ง จะคำนวณหลอตก็เอาตามที่เรายอมรับความเสี่ยงได้นะครับ เมื่อจบแท่งก็คอยเลื่อนมาล็อกไว้ก่อน หนึ่ง แท่งนะครับ ไปงี้ก่อนแล้วก็ปล่อยไหลไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเกิดแท่งกลับตัวอีกฝั่งหนึ่งหรือเอากำไรให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ พอมาแท่งนี้นะครับเป็นแท่ง bearish candle ฝั่ง sell แล้วก็เปิด sell เปิด sell ปุ๊บ อันนี้ในกรณีที่เราไม่ได้ดูเทรนเราเทรดแบบการไหลทุกจุดสวิง ถ้าดูเทรนมันก็จะทำให้เราไม่ พูดง่ายๆก็คือไม่ได้ไปเทรด บ่อยเกินไปนะครับ อาจจะเจอถ้าเกิดเป็นเทรนขาขึ้นแต่เราไปเทรด sell บางทีมันก็ไหลไม่เยอะนะครับ อย่างเงี้ยเทรนเป็นขาขึ้น swing low swing high ยกสูงเนี่ยนะครับ แต่มันเกิดแท่งขาลง พอเราไป sell ปุ๊บนะครับ มันก็อาจจะมีการสวนขึ้น เหมือนมันจะขึ้นอีกอยู่ นะครับ ก็แล้วแต่ดุลพินิจนะฮะ ถ้าเปิด sell ปุ๊บจบแท่ง ไม่ไหลลงต่อ เราก็เลื่อน stop loss จากปลายไส้ด้านบนแท่งที่จบ price action ฝั่ง sell มาไว้ที่ high ของแท่งที่จบนะครับ พอเขาย้อนขึ้นมันก็ทำให้เราขาดทุนน้อยลงนะครับ ไม่ได้ขาดทุนเยอะ พอจบแท่งนี้เปลี่ยนฝั่งเป็น bullish candle ก็เข้า buy เป็นตามเทรนนะครับ พอ buy ปุ๊บ stop loss ก้นแท่ง นะฮะ พอจบแท่งนี้ก็เลื่อนมาไว้ที่ low ของแท่งที่จบนะครับ พอเขาไม่ไหลขึ้น มันก็จะทำให้เราขาดทุนน้อยลงไปอีก ไม่ได้ขาดทุนเยอะนะครับ แต่ทีนี้ run ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมาได้แท่ง หลังจากที่เราจบรอบ buy นะครับ ช่วงนี้อาจจะเจอ stop loss มีแน่นอน stop loss นะครับ อยู่ที่ความอดทน ใครอดทนได้มากกว่า นะครับ คนนั้นก็จะอยู่รอดได้นานกว่า นะครับ ก็คือพยายามคุมพอร์ตให้อยู่นะฮะ แต่ถ้าเราพลาดนะครับในช่วงที่มันไหลเนี่ยมันก็ทำให้เกิดระยะดอดาวนานขึ้นไปอีกยังไงก็ลองพิจารณาดูก่อนนะครับ พอเกิดแท่ง bearish candle ฝั่ง sell อีกรอบนึงเนี่ยเราก็ ถือไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเกิดการกลับตัวอีกรอบนึงก็ได้ สังเกตที่ high นะครับอย่างตรงนี้นะครับเป็นแท่งฝั่งลง ปิดต่ำกว่าราคาแท่งก่อนหน้านะครับเป็นแท่งฝั่งลงก็ไหลลงต่อเนื่อง พอมาแท่งนี้พักตัวเปลี่ยนฝั่ง พอเปลี่ยนฝั่งแล้วก็ยอมตัดนะครับ ยอมตัดอันนี้ในกรณีไม่ได้ดูเทรนนะครับ พอเกิดแท่ง sell อีกรอบนึงเข้า sell นะครับ stop loss ปลายไส้มันอาจจะมาโดนแท่งนี้ นะครับเราอาจจะมาเข้าซ้ำที่แท่งนี้ก็ได้หรือเข้าซ้ำที่แท่งนี้ เพราะมันไม่มีการเปลี่ยนฝั่ง หมายถึงว่าไม่ได้เปลี่ยนฝั่งขึ้น มันมีโอกาสที่จะลงต่อ เพราะมันเป็นการแค่พักตัวก็ได้เหมือนกันนะครับพอเข้า sell อีกนะครับก็ stop loss สักปลายไส้ ก็สังเกตที่ high นะครับ low ต่ำ high ต่ำแต่ low ไม่ต่ำไม่เป็นไรนะครับปิดแดงอยู่นะครับ ก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะฮะวิธีดูก็จะดูวิธีการไหลก็จะไหลแบบนี้นะครับในทุกๆวันในทุก ช่วงการไหล นะครับ ในแต่ละรอบ time frame ที่เราติดตามนะฮะ ส่วน time frame จะเล็กจะมากจะน้อยก็อยู่ที่เรามีเวลาหรือไม่มีเวลาเฝ้านะถ้ามีเวลาก็เอา time frame เล็กๆก็ได้ นะครับแต่จะเทรดบ่อยหน่อย ก็ต้องนั่งเฝ้าหน่อย ถ้าไม่ชอบเฝ้าก็เอา time frame ที่มันใหญ่ขึ้นนะครับอย่างผมก็ หนึ่งชั่วโมงดูครั้งหนึ่งมันไม่ได้กระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ใช่ก็รอชั่วโมงถัดไปนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างก็ฝากไปด้วยนะครับการไหลนะครับอย่างนี้ก็รอดูคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ